ปาเจ ราจาริยาโหนติ คุณุตรานุสาสกา ปากกาหัวใจ เขียนชื่อครูไว้บูชาจารึกพระคุณสูงค่า ผู้นำวิชามาให้ เป็นศิษย์มีครูจึงยืนสู้อย่างผู้มีชัยคุณครูชี้นำทางใจ จึงทำให้ศิษย์มีวันนี้ภาพครูแสนดี ยังติดตรึงที่ดวงใจ เป็นคนผู้มีแต่ให้ มีใจสู้งานเต็มที่ รักศิษย์ทุกคนไม่เคยบ่นจนหรือมั่งมี จับชอบเขียนคุณความดี จับมือชี้คุณธรรม ครูทำงานหนัก แต่ก็รักศักดิ์ศรี พอใจสิ่งที่ตนมีเป็นพิมพ์ดีให้ลูกศิษย์จำทุกเส้นทางสู้ศิษย์ยึดครูนั้นเป็นผู้นำคำสอนทุกอย่างจดจำทุกการกระทำเรียนรู้ ปากกาหัวใจ เขียนชื่อครูไว้บูชาบันทึกความดีสู่ค่า นำมาเป็นแนวทางสู้ สังคมวุ่นวายขอส่งใจมายืนข้างครูครูยังสังคมจึงอยู่ศิษย์เชิดชูครูใน ดวงใจ ปากกาหัวใจ เขียนชื่อครูไว้บูชา บันทึกความดีสูงค่า นำมาเป็นแนวทางสู้ สังคมวุ่นวายขอส่งใจมายืนข้างครู ครูยังสังคมจึงอยู่ศิษย์เชิดชูครูในดวงใจ
คนเรา ไม่มีใคร รักเราเท่ากับตัวของเรา เราคือผู้ที่สร้างสรรค์ชีวิตของเราออกแบบชีวิตของเราด้วยตัวเราเอง จะให้คนอื่นมาบอกมาสอน เป็นไปไม่ได้ อาจจะพูดได้แต่เราจะทำไหม มันอยู่ที่ใจเรา ถ้าเราฮึดถ้าเราคิดจะทำอะไรก็แล้วแต่แพ้หมด เหมือนพระพุทธเจ้าได้ตรัสไว้ว่าบัวนั้นมีสี่เหล่าก่อนวันนี้แล้วดิฉันไม่เคยพูดดิฉันจะพูดวันนี้ ชีวิตย่อมแปรผัน สิ่งสำคัญอย่าประมาท สิ่งผิดพลาดคือบทเรียน สิ่งภาคเพียรคือลาภผล สิ่งช่วยตนคือปัญญา สิ่งบูชาคือบุญคุณ สิ่งค้ำจุนคือแม่พ่อ สิ่งสืบต่อคือครูอาจารย์ สิ่งเป็นมารคือความชั่ว สิ่งมัวมัวคือความอยาก พาให้ลำบากคือความเกลียดค้าน ใจเบิกบานคือไม่มีหนี้ ความป่นปี้คืออบายมุข พาให้ถึงสุขคือพระธรรมะ ไม่หมดภาระคือยังไม่ตาย เลิกวุ่นวายคือพระนิพพาน
ขอให้มีความสุขมากๆนะเพื่อนสาวสาธุสาธุสาธุ